ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทบทวนภาษาอังกฤษที่ลงต้นลงท้ายด้วย A N N กันนะคะ เมื่อวันก่อนนะคะ คุณครูก็สรุปไปนะคะ มี man คนผู้ชาย M A N man คนผู้ชายนะคะ F A N fan พัดลม P A N pan กระทะ ต่อไปนะคะ ทบทวนวันนี้ต่อนะคะ กระป๋อง C A N can C A N can C A N can กระป๋อง can กระป๋อง เรียนอ่านตามนะคะ C A N can กระป๋อง จ้า อีกตัวหนึ่งที่ลงท้ายด้วย A N เหมือนกันนะคะ Van Van V A N Van V A N Van รถตู้ V A N Van รถตู้นะคะ เด็กๆเคยนั่งไหมคะรถตู้ สมัยก่อนโรงเรียนเราจะมีรถตู้ รับส่งนักเรียนนะคะ ตอนเช้า บางวันอาจารย์ใหญ่ก็ไปรับเด็กๆเองนะคะ ขับรถแวนไป ไปถึงหน้าบ้านเด็กๆก็แต่งตัวออกมายืนคอยคุณครูนะคะ หรือบางบ้านอาจจะยังไม่ออกมา คุณครูก็จะไปกดกระดิ่งกริ๊งนะคะ เพื่อรับเด็กๆมาโรงเรียนกัน แวนรถตู้ โอเคค่ะอ่าการทบทวนคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย A N A N N ถ้า V ใส่ก็เป็น van C ก็เป็น can M ก็เป็น man ทบทวนคำศัพท์แค่นี้นะคะ เจอกันศัพท์คำใหม่ๆอีกครั้งนะคะ ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ